ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนาย Chaipiput Srimanechai นะครับ ก็จะมาพูดเรื่องขององค์ความรู้นะครับ เรื่องระบบตรวจติดตามการทำงานอย่างชาญฉลาดนะครับ หรือ Smart Monitoring นะครับ กรณีศึกษาระบบการตรวจติดตามกระบวนการผลิตชิ้นส่วนเหล็กหล่อนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นองค์ความรู้ที่อยู่ในโครงการการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีอุตสาหอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ สำหรับอุตสาหกรรมพื้นฐานนะครับครับหัวข้อการบรรยายในวันนี้ก็จะมีห้า ห้าหัวข้อด้วยกันนะครับ หนึ่ง ความสำคัญของปัญหาครับ สอง เรื่องส่วนประกอบในการพัฒนาระบบนะครับ สาม กระบวนการการทำงานของระบบ สี่ ผลการเพิ่มผลิตภาพ และ ห้า ผลการยกระดับสถานประกอบการสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ครับ เรามาที่เรื่องความสำคัญของปัญหานะครับ อันแรกนะครับ ความสำคัญของปัญหาที่เราเจอก็คือว่าตัวโรงงานที่เราเข้าไปในการทำองค์ความรู้ตัวนี้นะครับเป็นการผลิตแบบ make to order นะครับ ซึ่งแต่ละคำสั่งเนี่ยใช้เวลาในการผลิตเนี่ยนานนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบในการติดตามการทำงานนะครับ ที่ที่เป็นระบบสามารถตรวจติดตามได้นะครับ ทำให้ไม่สามารถติดตามได้แบบทันเวลาครับ ไม่ทราบสถานะของการผลิตนะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยใบสั่งงานหรือสถานะการผลิตของตัวชิ้นงานนั้นๆเนี่ยอยู่ในขั้นตอนใดนะครับ และแต่ละขั้นตอนเนี่ยผลิตได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้ไม่สามารถที่จะติดตามได้นะครับ ซึ่งทำให้เกิดปัญหาในการรายงานจำนวนผลหรือว่าผลผลิตเนี่ยที่ไม่ตรงกันนะครับ มีจึงมีปัญหาในเรื่องของการจ่ายค่าแรงต่างๆครับ เกิดข้อถกเถียงแล้วก็ขาดประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ อีกทั้งการนับผลผลิตคงเหลือในกระบวนการเนี่ยใช้เวลามากนะครับ แล้วก็หากเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยมันก็ต้องทำการรีเช็คใหม่เนี่ยซึ่งใช้ซึ่งใช้เวลานานนะครับ แล้วก็เสียเวลาอย่างมากนะครับ ครับจากปัญหาที่เราพูดถึงใน สี่ ปัญหาหลักๆนะครับ ก็ในปัญหาแรกเนี่ยไม่มีระบบการติดตามทำงาน แล้วก็ไม่ทราบว่าสถานะการผลิตเนี่ยอยู่ในขั้นตอนใดแล้วก็จำนวนกี่ชิ้นนะครับ ก็ทางเราเองก็ได้พัฒนาตัวระบบติดตามครับกระบวนการผลิต Smart Monitoring นะครับ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศร่วมกับตัวบาร์โค้ดนะครับ ในการช่วยติดตามสถานะนะครับ ของผลิตภัณฑ์นะครับต่อมานะครับในเรื่องของการรายงานจำนวนปัญหาที่ไม่ตรงกันเนี่ยเราก็ได้พัฒนาตัวระบบ ในการประมวลประมวลจำนวนผลผลิตนะครับ ชื่อพนักงานที่ผลิตแล้วก็ค่าแรงต่างๆนะครับทำให้ง่ายต่อการรวบรวมข้อมูลและการตรวจสอบนะครับ ต่อมานะครับ อันที่สี่ก็เป็นการนับผลผลิตคงเหลือในกระบวนการ เราก็ได้สร้างระบบตัวสรุปผลผลิตคงเหลือในกระบวนการขึ้นมา ก็ทำให้สามารถลดเวลาการตรวจสอบ แล้วก็ช่วยในการจัดสรรพนักงานผลิตนะครับ ให้สามารถที่จะผลิตได้นะครับ ต่อมาในเรื่องส่วนประกอบในการพัฒนาระบบนะครับ ระบบก็จะประกอบด้วย สาม ส่วนใหญ่ๆครับ อันแรกก็จะเป็นตัวตัวส่วนของ Front End นะครับ ส่วน Front End ก็คือเป็นหน้าจอนะครับแอปพลิเคชันที่เราใช้งาน ซึ่งตัวนี้เราจะใช้เป็น React นะครับ แล้วก็เป็นประเภทของ JavaScript นะครับ ซึ่งใช้ในการออกแบบนะครับ ตัวหน้าจอเว็บไซต์เนี่ยที่เราใช้งานนะครับ ซึ่งตัวการสร้างด้วย JavaScript นะครับ หรือ React เนี่ยก็จะทำให้ ตัวโค้ดเนี่ยไม่มีความซับซ้อนนะครับ สามารถแบ่งออกเป็นส่วนเล็กๆนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ง่ายนะครับ ช่วยในการพัฒนาตัวเว็บไซต์เนี่ยได้สะดวกสะดวกรวดเร็วนะครับ แล้วก็ลดขั้นตอนในการทำงานของเซิร์ฟเวอร์ได้ดีนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับมันก็จะทำสามารถที่จะดีไซน์ component ต่างๆ แล้วก็รูปแบบฐานข้อมูลครับให้ใช้งานง่ายแล้วก็ง่ายต่อการดูแล ต่อมาในส่วนของ Backend นะครับ ก็คือตัวระบบข้างในนะครับที่ใช้ของเราก็จะใช้เป็นตัว ภาษา Go นะครับ หรือว่าภาษา Golang นะครับ ซึ่งพัฒนาด้วย ทาง Google นะครับ เป็นภาษาที่ ใช้ในการพัฒนา System Programming นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะใช้ใน พวกการสร้างพวก เอ พี ไอ Server หรือว่า Net Network Application ต่างๆครับ จุดเด่นของภาษา Go ก็คือว่าเป็น Compile Language นะครับ เป็นภาษาที่มีการแปล source code ต่างๆ แล้วนะครับ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้ได้กับ ตัวคอมพิวเตอร์เนี่ย ได้ทันทีนะครับ โดยไม่ต้องแปลคำสั่งใหม่นะครับ ซึ่งภาษาพวกนี้นะครับ เราก็จะเป็นพวก เจ เอส หรือ พี เอช พี นะครับ ซึ่งก็สามารถที่ทำงานได้เร็วนะครับ ต่อมาในเรื่องของตัวฐาน Database นะครับ เราก็จะใช้เป็น เอส คิว แอล Database นะครับ ซึ่ง เอส คิว แอล ก็คือย่อมาจาก Structured Query Language นะครับ ซึ่งเป็นภาษา Scription นะครับ ในการ สร้างปรับปรุงแล้วก็บริหารจัดการตัวข้อมูลนะครับ ซึ่งเก็บอยู่ในรูปแบบของ ฐานข้อมูลสัมพันธ์นะครับ หรือ อาร์ ดี บี เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ ซึ่ง เอส คิว แอล ส่วนใหญ่เนี่ยการเข้าถึงเราก็จะเข้าถึงในรูปแบบของตารางนะครับ หรือเป็นเมทริกนะครับ ในรูปแบบของตารางเมทริก ซึ่ง SQLite เนี่ยครับที่เราใช้นะครับก็จะเป็นตัว Open Source เอส คิว แอล นะครับ ซึ่งได้รับความนิยม จุดเด่นก็คือว่าสามารถที่จะเก็บข้อมูลได้โดยไม่ต้องเชื่อมต่อฐานข้อมูลเข้ากับตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ ซึ่งสามารถจะเก็บข้อมูลทั้งหมดได้อยู่ในไฟล์เดียวกันให้มีความสะดวกรวดเร็วนะครับ แต่ปัญหา อย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ไฟล์เนี่ยถูกเก็บไว้บนเครื่องนะครับ local เนี่ยทำให้เกิดการ overwrite เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการแก้ไขปัญหานะครับ เราก็ต้องทำการเข้ารหัสนะครับ หรือ encrypt ตัวข้อมูลก่อนนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยของข้อมูลที่เรา จะทำการลง Database ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบสาม สามตัวหลักๆที่ใช้นะครับ ในการสร้างตัวแอปพลิเคชัน หรือว่าตัวโปรแกรมที่เราใช้ในการติดตาม การทำงานของกระบวนการนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของ ตัวแอปพลิเคชันที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ ซึ่งเราพัฒนาขึ้นเดิมเนี่ยเราใช้อยู่ในที่เรียกว่าตัว Wing Speed นะครับ เป็นระบบที่เกี่ยวข้องกับการจัดการทางการเงินนะครับ เป็นรายงานผลการเงินต่างๆ เราก็ได้ทำการย้ายฐานข้อมูลต่างๆ เช่นฐานข้อมูลลูกค้านะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับ staff หรือว่าพนักงานนะครับ แล้วก็ตัวใบใบสั่งจ้างหรือใบสั่งงานต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ระบบนะครับ ที่เราพัฒนาขึ้นนะครับ ในการติดตาม ซึ่ง Data ทั้งหมดเนี่ยก็จะเข้าวิ่งสู่ระบบนะครับ ครับต่อมานะครับ เราก็จะมาพูดถึงตัวกระบวนการทำงานของตัวระบบนะครับ ครับ ก็ตัวตัวระบบนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนใหญ่ๆนะครับ ส่วนแรกก็จะเป็นตัว Input นะครับ ซึ่ง Input เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Order กับ Process นะครับ ในส่วนของ Order เนี่ยก็จะเป็น Data เกี่ยวกับพวก ลูกค้าสินค้านะครับ วันสั่งงานวันรับของรหัสใบสินค้านะครับ ทางตัวพนักงานหรือจำนวนสินค้าต่างๆนะครับ ในด้านของ Process นะครับ ตัวนี้ในแต่ละ Process นะครับเราเราก็ต้องติดตามว่าเป็นสินค้าชนิดไหนนะครับ รหัสใบสั่งงานอะไรอยู่กระบวนการอะไรครับ แล้วก็วันที่รายงานเนี่ย วันที่เท่าไหร่ครับ ชื่อพนักงานที่ทำในแต่ละขั้นตอนเป็นอย่างไรจำนวนชิ้นงานที่ผ่านที่เสียเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Input หลักๆ ที่เราใช้ในระบบนะครับ ต่อมาก็เป็นส่วนของ Process ของระบบนะครับ ก็ตัวนี้จะแบ่งออกเป็นสอง สองส่วนนะครับ อันแรกก็จะจะเป็นตัว Data Recover Recover นะครับ ก็คือเป็นตัวรับข้อมูลนะครับ ซึ่งตัวของเราเนี่ยเราใช้เป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือตัว Barcode ก็ได้นะครับ ต่อมาใน ในส่วนที่สองก็จะเป็นตัว Process หรือตัว Manage Database ต่างๆก็คือเป็นตัวที่เก็บฐานข้อมูลตัวเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ ก็คือว่าเราเอาโปรแกรมเนี่ยเข้าไปวางไว้ในตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็ตัว โปรแกรมเนี่ยก็เก็บฐานข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เรา ได้รับจากตัว Input เนี่ยเข้ามาแล้วก็ประมวลผลต่อนะครับ ต่อมาในในตัวของ Output นะครับ Output ก็คือเป็นหน้าจอตัวโปรแกรมที่เรา ทำการเก็บข้อมูลต่างๆมานะครับ แล้วก็ตัวระบบเนี่ยได้ประมวลผลออกมาแล้วออกมาเป็น Output นะครับ ซึ่งตัวโปรแกรม ของเราเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกนะครับก็จะ หมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขสี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนในส่วนของตัว Input นะครับ ก็คือเราจะมีการ อันแรกจะเป็นตัวการสร้างใบสั่งงาน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อติดตามสถานะครับ อันที่สองก็จะเป็นตัวการสร้างฐานข้อมูลของผลิตภัณฑ์นะครับ อันที่สามเป็นการสร้างฐานข้อมูลของลูกค้านะครับ อันที่สี่ก็จะเป็นตัวการสร้างฐานข้อมูลของพนักงานครับในบริษัทนะครับ อันที่ห้านะครับตัว Status นะครับเป็น ตัว Process ในการรับข้อมูลเข้านะครับ ในในระบบเพื่อทำการประมวลผลต่อไปนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะใช้ตัว ของ คิว อาร์ Code ในการ รับข้อมูลเข้านะครับ แล้วก็มีการบันทึกจากพนักงานในแต่ละ station ต่างๆ ที่ตัวใบงานหรือใบสั่งจ้างได้ผ่านไปนะครับ ต่อมาในส่วนของตัว Output นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Report นะครับ ก็คือเป็นการสรุปการตรวจสอบการติดตามในกระบวนการนะครับ เบอร์เจ็ดนะครับก็คือเป็นการสรุปค่าแรงของพนักงานต่างๆนะครับที่ที่ทำงานมาอาจจะสามารถที่จะสรุปได้อาจจะเป็นรายวันก็ได้นะครับเป็นรายวีคหรือเป็นรายเดือน อันนี้แล้วแต่ที่เราสามารถเลือกได้นะครับ ต่อมาในส่วนของ backlog นะครับก็คือเป็นการสรุปยอดผลผลิตคงเหลือนะครับในกระบวนการขั้นตอนต่างๆนะครับ ครับต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าจอที่เราเข้า เข้าจากหน้าจอนะครับ ก็จะมีตัว เมนูหลักๆแปดตัวที่ได้กล่าวไปนะครับครับเรามาดูแต่ละอันกันนะครับ อันแรกนะครับตัวจะเป็นตัวการสร้างใบสั่งงานนะครับแล้วก็ คิว อาร์ Code ในการติดตามสถานะนะครับซึ่งในหน้านี้ครับเรา จะสามารถที่จะระบุตัว ตัวลูกค้านะครับตัวสินค้าต่างๆนะครับวันวันวันที่ วันที่สร้างตัวใบนะครับแล้วก็วันรับของนะครับแล้วก็รหัสใบสั่งงานต่างๆเนี่ยหัวหน้าช่างคือใครนะครับหรือแล้วก็ตัวเลขล็อตต่างๆนะครับซึ่ง ในตัวออเดอร์นะครับพอเราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับพอบันทึกนะครับพอสร้างเสร็จ มันก็จะ gen ตัว คิว อาร์ Code มาให้เรานะครับซึ่งเราสามารถที่จะ เลือกได้ครับว่าตัว คิว อาร์ Code เนี่ยเราเราสามารถที่จะแปะเป็นรายชิ้นก็ได้หากมีชิ้นใหญ่นะครับแล้วก็แต่ว่าที่แนะนำเนี่ยถ้าเป็นชิ้นส่วนเยอะๆเนี่ยเราก็จะแปะเป็นรายล็อตแทนนะครับเพราะว่าในในระบบเนี่ยสามารถที่จะบ่งบอก ตัวผลิตภัณฑ์ที่เสียหรือที่ผ่านได้นะครับ ซึ่งตัวนี้พอเรากรอกข้อมูลครบทั้งหมดเราก็กดสร้างนะครับแล้วก็ตัวระบบก็จะเจนตัว คิว อาร์ Code มาให้และสามารถปริ้นใบตัวปริ้นใบสั่งงานตัวนั้นมาได้ครับซึ่งมี คิว อาร์ Code แปะอยู่นะครับ แต่ตัวนี้นะครับเราก็ต้องทำการสร้างฐานข้อมูลในส่วนของ ของเบอร์เบอร์สองเบอร์สามและเบอร์สี่ก่อนนะครับ ครับต่อไปเราก็จะไปดูในส่วนของการสร้างฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์นะครับเราสามารถที่จะ add เพิ่มได้นะครับแล้วก็สามารถแก้ไขตัวผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เราเคยตั้งไว้แล้วนะครับว่าในแต่ละผลิตภัณฑ์นะครับว่ามีชื่ออะไรนะครับวัสดุทำจากอะไรน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งตัวนี้จะไปเกี่ยวกับการคำนวณวัสดุที่ตกค้างในแต่ละขั้นตอนด้วยนะครับแล้วก็ขั้นตอนในการทำนะครับของแต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ราคาต่อ ตัวนะครับของแต่ละขั้นตอนนะครับซึ่งตัวนี้เราสามารถตั้งได้ครับว่าแต่ละขั้นตอนหรือของวัดของสินค้าแต่ละตัวเนี่ย สามารถตั้งค่าได้แตกต่างกันครับซึ่งจะใช้ในการคำนวณค่าแรงของพนักงานต่อไปนะครับซึ่งหลังจากที่เราตั้งค่าตัวนี้เสร็จนะครับเราก็กด add ข้อมูลนะครับหรือขั้นตอนไหนนะครับที่มีความใกล้เคียงกันหรือคล้ายคลึงกันในผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราสามารถที่จะ remove ออกนะครับหรือลบออกได้นะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของการสร้างฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์ ต่อมาในการสร้างฐานข้อมูลของลูกค้านะครับ เราก็จะมีการเพิ่มลูกค้าครับ โดยเราสามารถกรอกรหัสลูกค้านะครับ เลขที่นิติบุคคลนะครับ ชื่อลูกค้า นะครับ ก็คือชื่อบริษัทแล้วก็ที่อยู่ของลูกค้านะครับ ซึ่งในนี้เราก็จะมีฐานข้อมูลลูกค้าต่างๆที่ทำมานะครับ ทั้งหมดนะครับ อยู่ในนี้นะครับ เพื่อใช้ในการเลือก ในในส่วนของออเดอร์ได้นะครับ ต่อมาในส่วนของ staff นะครับ staff ก็ ก็จะเป็นข้อมูลของพนักงานทั้งหมดครับ เราสามารถเพิ่มนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ edit ต่างๆ ได้นะครับ แก้ไขข้อมูลต่างๆพนักงานได้ชื่อนามสกุล หรือว่าตัว user ตำแหน่งต่างๆ ซึ่งตัวตำแหน่งเนี่ยที่ทางระบบได้ตั้งไว้ก็จะมี สอง ส่วนนะครับ เป็นส่วนของแอดมินกับส่วนของ user นะครับ user ก็จะเข้าได้แค่การเช็คอินนะครับ แล้วก็ อัปเดต status ต่างๆนะครับ ส่วนส่วนในแอดมินเนี่ยสามารถที่จะเข้าได้ดูได้ทุกกระบวนการนะครับ หรือว่าทุกทุกหัวข้อ ต่อมานะครับใน ข้อห้านะครับในการติดตาม การติดตามในกระบวนการนะครับ ก็จะมีเราก็จะใช้การสแกน คิว อาร์ code นะครับในการ เช็คนะครับว่าตอนนี้ตัวใบสั่งจ้างของเราเนี่ยอยู่ในขั้นตอนไหน หรือว่าในกระบวนการใดนะครับ ซึ่งหลังจากสแกนแล้วนะครับ ตัวระบบเองนะครับมันก็จะ gen ตัวเลข ซึ่งในกรณีตัวอย่างเนี่ยจะมีเลข ไอ ซี พี หรือว่าอาจจะเป็นเลขล็อตต่างๆนะครับ ออกมาให้นะครับ โดยอัตโนมัติ ซึ่งตัวโปรแกรมนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ แต่แต่สิ่งที่หลักๆก็คือตัว process นะครับ ว่าซึ่ง process เนี่ยจะเชื่อมโยงกับตัว Product นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ ว่าจะมีกี่ขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ ซึ่งตัวตัว process เนี่ยก็จะ list ขึ้นมานะครับ เป็นให้เราเลือกว่าในขั้นตอนที่เราสแกนลงไปเนี่ยอยู่ในขั้นตอนใดนะครับ แล้วก็ เราสาม แล้วก็ตัวจะมีเวลาแล้วเราสามารถที่จะเลือกตัวช่างได้นะครับ หรือว่าพนักงานที่ผลิตนะครับ ว่าขั้นตอนนั้นเนี่ยใครเป็นคนผลิตนะครับ ก็ สามารถที่จะคีย์ชื่อหรือว่าสแกน คิว อาร์ code ของพนักงานคนนั้นลงไปนะครับ ซึ่งระบบก็จะดึงข้อมูลตัวนี้ลงไปนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือเราสามารถที่จะ ระบุจำนวนของชิ้นงานที่ผ่านหรือเสียได้นะครับ ซึ่งจะเก็บในฐานข้อมูลสามารถที่จะ remark หรืออธิบายเหตุผลต่างๆได้นะครับ ตัวนี้ซึ่งหลังจากที่เรากรอกข้อมูลทั้งหมดไปเราก็กดเพิ่มไปนะครับ นั้นตัวระบบก็จะเก็บฐานข้อมูลตัวนี้ครับเข้าไปในตัวฐานข้อมูลระบบอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อใช้ประมวลผลต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ item ที่ห้านะครับในการในการติดตามในกระบวนการ ต่อมาใน หมายเลขหกนะครับ ตัว ก็จะเป็นการ สรุปการตรวจติดตามในกระบวนการนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเราจะใช้ เลขที่ใบสั่งงานนะครับ ในการค้นหานะครับว่าใบสั่งงานที่เราค้นหาเนี่ยครับว่าอยู่มีการทำไปแล้วกี่ขั้นตอนนะครับ หรือว่าผ่านไปแล้วกี่ขั้นตอน ผ่านไปแล้วกี่ process นะครับ ซึ่งในแต่ละ process เนี่ยเราสามารถที่จะรู้ว่าจำนวนที่ได้เท่าไหร่นะครับจำนวนของเสียเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เราสามารถดูได้ว่า พนักงานคนใดเนี่ยเป็นคนทำนะครับ แล้วก็ราคาในแต่ละขั้นนะครับ ก็คือค่าแรงในแต่ละขั้นเนี่ยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็วันที่ส่งงานหรือว่าสแกน คิว อาร์ สแกนส่งตัวข้อมูลมานะครับ วันไหนนะครับ เราก็สามารถที่จะตรวจสอบได้จากตัวนี้นะครับ ต่อมาในเรื่องอันที่เจ็ดนะครับ ก็จะเป็นการสรุปของค่าแรงพนักงานนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกวันเริ่มต้นและสิ้นสุดได้นะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกได้เป็นทั้งรายวัน หรือว่าอาจจะเป็นรายวีคสองสัปดาห์นะครับ หรือว่าเป็นรายเดือนนะครับ ก็เราสามารถเลือกได้ครับ เราก็เลือกวันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งตัวโปรแกรมเองก็จะ report ออกมานะครับ ตั้งแต่วันที่เริ่มต้นและวันที่สิ้นสุดที่เราเลือกนะครับ แล้วก็จะรายงานออกมาว่าในในวันวันนั้นเนี่ยมีตัวออเดอร์อะไรบ้างครับ รหัสอะไร แล้วก็มีส่วนของพนักงานเนี่ยใครบ้างทำขั้นตอนไหนนะครับ แล้วก็จำนวนสินค้าเท่าไหร่ ราคาราคาในขั้นตอนนั้นเท่าไหร่ แล้วก็ราคารวมเท่าไหร่นะครับ ก็ก็คือค่าแรงรวมเท่าไหร่ในแต่ละขั้นตอนที่พนักงานคนนั้นทำนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเราสามารถ export ออกมาเป็น Excel ได้นะครับ ก็สามารถที่จะไล่เรียงได้นะครับ แล้วก็เอาไปให้ฝ่ายบัญชีเนี่ยทำการตรวจสอบ แล้วก็ออกเป็นตัวค่าแรงให้กับพนักงานอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของ item ตัวที่แปดนะครับ ก็คือเป็นการสรุปยอดคงเหลือ ผลผลิตคงเหลือในกระบวนการนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเราก็จะรวมทุกกระบวนการที่มีอยู่ในโรงงานนะครับ ว่าในสมมุติในโรงงานของท่านเนี่ยอาจจะมีสัก สิบถึงสิบห้า ขั้นตอนนะครับ ซึ่งตัวขั้นตอนตัวนี้ก็จะไปสัมพันธ์กับตัว Product ที่ทางทางท่านตั้งไว้นะครับว่าในแต่ละ Product เนี่ยมีขั้นตอนอะไรบ้างครับ แต่อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ทั้งหมดที่โรงงานหรือสถานประกอบการมีนะครับ อาจจะมี สิบ หรือ ยี่สิบ ขั้นตอนก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีการออกการรายงานตัวออเดอร์คงเหลือในกระบวนการนะครับ แล้วก็จำนวนชิ้นนะครับที่คงเหลือแล้วก็น้ำหนักนะครับที่เกิดขึ้นว่าเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับจำนวนชิ้นทั้งหมดชิ้นงานทั้งหมดมีเท่าไหร่ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จของในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเสร็จไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเราสามารถที่จะใช้ในการ manage พนักงานได้นะครับ เพราะว่าอย่างเช่นในขั้นตอนการเทหรือตัดแก๊สนะครับ ซึ่งความสำเร็จเนี่ยอาจจะอยู่ที่สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าขั้นตอนนั้นอาจจะช้านะครับ เราก็สามารถที่จะบริหารจัดการพนักงานเนี่ยลงไปทำในขั้นตอนนั้นๆได้เพิ่มเติมในวันต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของตัว backlog นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการสรุปยอดคงเหลือต่างๆนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับตัว backlog ตัวนี้ก็จะรายงานผลออกมานะครับ ว่าตัวนี้มีการคงเหลืออยู่กี่ชิ้นจำนวนอยู่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็น้ำหนักของตัวชิ้นงานที่คงเหลืออยู่ตรงนั้นเนี่ยเท่าไหร่ เพราะว่าในกรณีศึกษาตัวนี้เป็นโรงงานเหล็กหล่อนะครับ เพราะงั้นเขาอยากจะรู้ว่าในในแต่ละขั้นตอนเนี่ยมันมีตัว ผลิตภัณฑ์ที่คงเหลืออยู่นั้นเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็จะมาดูที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็เราเขาก็จะสามารถบริหารจัดการพนักงานได้ หรือว่าสามารถที่จะโฟกัสไปได้นะครับว่าตัวขั้นตอนนั้นเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับทำให้ตัวสต็อกมันค้างอยู่ตรงนั้นนะครับ อีกอย่างนึงคือเป็นการตรวจสต็อกไปในตัวด้วยนะครับว่า มีอะไรคงเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว โปรแกรมต่างๆที่เราออกแบบไว้นะครับ ครับต่อมาก็จะเป็นผลการเพิ่มผลิตภาพนะครับของตัวระบบ ตรวจติดตามกระบวนการผลิตชิ้นส่วนเหล็กหล่อนะครับที่เราทำขึ้นนะครับ ครับผลการเพิ่มผลิตภาพนะครับ ก็จะเพิ่ม ตัว Smart Monitoring ตัวนี้ครับจะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับ อันแรกจะเป็นพนักงาน ในการจดบันทึกนะครับ ในการทำงานและจำนวนที่ผลิตได้นะครับ ก็เดิมเนี่ยทางโรงงานเองก็ใช้คนอยู่ประมาณสามคนนะครับ ซึ่งพอใช้ตัวระบบนี้เข้าไป ทดแทนนะครับ ก็จะสามารถทำงานได้เร็วขึ้น ตรวจสอบได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้พนักงานเนี่ยน้อยลงในการตรวจสอบหรือว่าการบริหารจัดการนะครับ ก็ ก็จะเหลือสองคนนะครับ ต่อมาในส่วนของพนักงานที่ คิดค่าตอบแทนพนักงานนะครับ ก็เดิมเนี่ยใช้สองคนก็คือเป็นพนักงานบัญชีสองคนในการทำงานนะครับ พอใช้ระบบเนี่ยครับก็จะเหลือแค่คนเดียวนะครับ ก็คือ มีแค่หน้าที่ในการตรวจสอบตัวเลขที่ตัวระบบเนี่ยรายงานขึ้นมานะครับ แล้วก็จะทำเป็นตัวบิลที่จะใช้เบิกต่างๆของพนักงานนะครับ ครับในภาพรวมตัวนี้นะครับ ก็จะลดพนักงานในระบบลงไปได้ครับจากห้าคนเหลือสามคนนะครับ ก็ เท่ากับเป็นการลดลงลดพนักงานลงไปนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพนักงานที่ลดลงไปนะครับ เราก็สามารถที่จะ นำไป ช่วยในส่วนอื่นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิต หรือว่าในในสถานประกอบการอื่นๆได้เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งเมื่อคำนวณเป็นต้นทุนนะครับของการประหยัดหรือว่าการเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้นะครับ ก็ ตี ตีไว้ที่คนละประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ก็ลดลงไปสองคนนะครับ ก็ สองคนคูณด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน คูณ สิบสอง เดือนครับ ก็เท่ากับปีหนึ่งเนี่ยครับ ก็มีการประหยัดค่าพนักงานลงไปที่จะบริหารจัดการตัวระบบต่างๆเนี่ยครับ ลงไป สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีนะครับ ซึ่งงบซึ่งจุดคุ้มทุนตัวนี้ครับ ก็คืองบประมาณในการพัฒนาระบบเนี่ยครับ จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ เมื่อหารกับตัวผลผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลผลิตผล ผลผลิตภาพที่เพิ่มขึ้นนะครับ สามแสนหก ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสามสาม เดือนนะครับ หรือประมาณ สอง เดือนครึ่งนะครับ โดยประมาณอันนี้ก็เป็นจุดคุ้มทุนของระบบนะครับ ครับต่อมานะครับก็จะเป็นผลการยกระดับ สถานประกอบการ เข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็จะมาดูว่าตัวระบบที่ระบบตรวจติดตามกระบวนการผลิตชิ้นส่วนเหล็กหล่อนะครับ ที่เรา พัฒนาขึ้นนะครับ มันไปยกระดับตัวอุตสาหกรรมเนี่ยให้เข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ ในด้านใดบ้างนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวภาพรวมนะครับ ของการประเมินความพร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ นะครับก็โดยรวมนะครับตัวระบบนะครับทำให้ตัวสถานประกอบการครับมีระดับความพร้อม เข้าสู่ สามจุดศูนย์ เนี่ยเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองสี่ ระดับนะครับก็คือเดิมเนี่ย ภาพภาพรวมเนี่ยจากการประเมินนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด สี่ นะครับยกระดับขึ้นเป็น หนึ่งจุดเก้าแปด นะครับซึ่งหลักๆนะครับก็จะยกระดับในสองหมวดนะครับหมวดแรกก็จะเป็นหมวด บุคลากรองค์กรดิจิทัลนะครับก็เพิ่มจากระดับ สองจุดศูนย์ศูนย์ เป็นระดับ สองจุดหกเจ็ด นะครับก็คือจากที่ มีการใช้ระบบนะครับ support แค่บางส่วน นะครับก็คือไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะ เพิ่มระระบบเนี่ย support เพิ่มขึ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็เป็นตัว ประโยชน์ของระบบนะครับแล้วก็มีการสอนองค์ความรู้พนักงานเข้าไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการยกระดับของบุคลากรองค์กรดิจิทัลนะครับต่อมาในหมวดสามเรื่องหมวดของเทคโนโลยีนะครับก็จะเพิ่มจาก หนึ่งจุด หกเจ็ด เป็น สองจุดหนึ่งหก นะครับ ก็คือพัฒนาจากตัวการเชื่อมต่อนะครับในระดับ ภาพรวมคือเป็นตัว Infrastructure นะครับกลายเป็น Internet Based นะครับ Connectivity นะครับก็คือว่าสามารถเข้าเข้าถึงได้จากอินเทอร์เน็ตหรือว่า เข้าจากข้างนอกได้นะครับไม่ไม่ใช่แค่เฉพาะแค่ในโรงงานหรือว่าสถานประกอบการเท่านั้นนะครับสามารถเข้าถึงได้จากภายนอกครับแต่อันนี้ก็ จะเป็น อยู่ที่ Security ของตัวระบบด้วยนะครับแต่ว่าการเข้าถึงตัวนี้หมายถึงว่าพนักงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าตัวแอดมินนะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนที่สามารถเข้ามาดูได้นะครับ ครับถ้าดูในประเด็นย่อยนะครับที่ที่เราบอกว่ามีการเพิ่มขึ้นในสอง สองด้านสองหมวดครับหมวดแรกในหมวดขององค์กรดิจิทัลนะครับก็จะยกยกจาก สองจุดศูนย์ เป็น สองจุดหกเจ็ด นะครับก็จะยกระดับของ ในด้านระดับความรู้นะครับ เทคโนโลยีดิจิทัลของบุคลากรเนี่ยเพิ่มขึ้นเพราะว่าบุคลากร ที่มาใช้งานนะครับต้องเรียนรู้ตัวระบบหรือเทคโนโลยีต่างๆด้วยนะครับก็จะยกระดับตรงนี้ขึ้นไปนะครับอันที่สองก็เป็นเรื่องในข้อที่ สองจุดสาม นะครับก็คือเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ของบุคลากรองค์กรดิจิทัลนะครับ ซึ่งสองตัวนี้จะไปควบคู่กันนะครับก็คือว่าการที่เรานำระบบตัว คิว อาร์ Code มาใช้นะครับเราก็ต้องสอนพนักงานด้วยนะครับว่าตัวระบบเนี่ยใช้อย่างไรนะครับให้พนักงานมีความเข้าใจนะครับแล้วก็การใช้งานระบบต่างๆก็ต้องสอนพนักงานนะครับเพราะงั้นก็จะเป็นการยกระดับตัว หมวดที่สองบุคลากรองค์กรดิจิทัลขึ้นนะครับ ต่อมานะครับในหมวดที่สามนะครับเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับเพิ่มจาก หนึ่งจุดหกเจ็ด เป็น สองจุดหนึ่งหก นะครับก็จะเพิ่มขึ้นในสาม สามข้อนะครับอันแรกก็เป็นรูปแบบวิธีการจัดเก็บข้อมูลนะครับจากระดับสองเป็นระดับสามนะครับก็จากตัวตาราง Excel นะครับพื้นๆนะครับเราก็ทำการจัดเก็บเป็นระบบฐานข้อมูล Database ครับอันนี้ก็จะเป็นการยกระดับจากสองไปสามนะครับ ต่อมาในด้านของระดับการวิเคราะห์ข้อมูลและการประมวลผลข้อมูลก็จากสองเป็นสามเหมือนกันนะครับก็คือจากการที่เราใช้คนในการประมวลผลนะครับเราก็จะมาใช้ตัวระบบในการประมวลผลแทนนะครับแต่ยังไม่ถึงขั้น เอ ไอ เป็นระดับสี่นะครับ ต่อมาระดับความสามารถเชื่อการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างผู้ใช้งานนะครับหรือ พี ทู พี นะครับก็คือ ขึ้นจากระดับสามเป็นระดับสี่นะครับระดับสามก็คือการใช้งานที่มีการใช้งานระบบอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครอบคลุมนะครับ หรือว่าอาจจะเข้าถึงจากข้างนอกไม่ได้นะครับตัวนี้การเชื่อมโยงข้อมูลของ ของผู้ใช้งานเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นถึงเป็นเป็นถึงระดับสี่นะครับก็คือว่าเชื่อมต่อผู้ใช้งานทั้งหมดในระบบนะครับเข้าด้วยกันทั้งหมดนะครับไม่ได้แยกเป็นส่วนๆเพราะงั้นตัวข้อมูลมันก็จะไหลตั้งแต่ process ที่หนึ่งถึง process สุดท้ายแล้วมีการสรุปข้อมูลออกมานะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว ผลการยกระดับสถานประกอบการเข้าสู่อุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โดยใช้ระบบตัว ระบบตัวติดตามการทำงานชาญฉลาดหรือ Smart Monitoring นะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวองค์ความรู้นะครับที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือได้ทำนะครับในเรื่องของระบบตรวจติดตามการทำงานอย่างชาญฉลาด Smart Monitoring นะครับกรณีศึกษาระบบการ ตรวจติดตามกระบวนการผลิตชิ้นส่วนเหล็กหล่อนะครับ ครับสวัสดีครับ